ล่าสุดค่ะ แพรวพราวกลับบ้านยโสธร แต่บ่ได้ไปหาตาก้าน แต่ก็มีคนมาดราม่าอีกแล้วค่ะพี่น้อง ล่าสุดมีคนมาดราม่าบอกว่ากลับบ้านก็บ่พากันไปหาพ่อพะนะพี่น้อง คนมันสิดราม่า มันก็ดราม่าอยู่วันยังค่ำเนาะพี่น้อง แต่เอาจริงๆน่ะ ไปหรือบ่ไปมันก็เป็นเรื่องของเพิ่น มันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะ เพิ่นสิว่างไปตอนนี้หรือบ่ว่างไปตอนนี้ มันก็เป็นสิทธิ์ของแพรวพราว แล้วพ่อลูกน่ะ เขาก็คุยกันอยู่แล้วพี่น้อง แต่มันก็จะมีบุคคลบางจำพวก ทำตัวเองเป็นศาลเตี้ย ตัดสินคนนั้นคนนี้ว่า อ้าว แพรวพราวกลับบ้าน คือบ่ไปยามตาก้าน คือบ่ไปหาตาก้านอยู่บ้าน เพิ่นอาจจะไปหาก็ได้พี่น้อง หรือเพิ่นบ่ไปมันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่น หรือเพิ่นบ่สะดวกไป เพิ่นมีการมีงานทำ เพิ่นมีธุระ เพิ่นก็อาจสิบ่ได้ไปก็ได้ แต่ว่าบ่ต้องไปยุ่งหยังนำตาก้านดอกพี่น้อง ตาก้านลาวก็อยู่ดีกินดี อยู่ดีนอนแซ่บคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แต่มันก็สิยากตรงที่คนเนี่ย มันยากนำคนอื่นไปทุกเรื่อง เฮายากนำเขาไปทุกเรื่อง ตามจริงศิลปินเนี่ย เขาสิเป็นจั่งใดมันก็เรื่องของเขาเนาะ บัดนี้พอแพรวพราวบ่ไปหาตาก้านเนาะ ไม่ได้พาซันเนี่ยไปเยี่ยมตาก้าน เนื่องจากว่าอาจจะติดงาน หรือตาก้านเองก็อาจจะบ่ว่างแม่นบ่พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไปหากัน ลามไปฮอดคุณอาของแพรวพราวเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดมีคนไปบอกคุณอาเนาะว่าให้ไปยามตาก้าน ซึ่งคุณอาก็โพสต์ว่าล่าสุดบอกข้อยไปเบิ่งพ่อใหญ่ก้าน บัดนี้สิไปยากหยังนำพ่อใหญ่ก้าน เมียลาวดูแลดี อยู่โรงสีลาวก็ขายได้อยู่ มีแต่ข้อยสิไปขอเงินลาวใช้นั่นแหล้ว ก็คือ ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีเนาะว่าตาก้านเนี่ยเพิ่นก็มีเมียอยู่แล้วพี่น้อง ก็คือมีเมียใหม่นั่นแหละพี่น้อง ก็บ่ผิดเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันแม่เทพเนี่ยเพิ่นก็ได้เสียไปแต่โดนแล้ว ตาก้านก็อยากได้คนที่มาคอยดูแล มาช่วยเหลือ มาแบ่งเบาภาระทางจิตใจ อาจจะบ่ได้มาทำงานซอย หรือมาเป็นคนดูแลทำกับข้าว เฮ็ดกับข้าวให้กิน ดูแลซักผ้าซักผ่อนให้ ดูแลทำงานบ้านให้ ก็คือเป็นที่พึ่งทางใจให้จั่งซี้เนาะ เพิ่นสบายใจที่เพิ่นจะมีแฟนใหม่ มันก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเนาะพี่น้อง บางคนก็ไปแซะว่าเพิ่นมีแฟนใหม่แบบนั้นแบบนี้ เพิ่นจะมีแฟนใหม่หรือบ่มี นั่นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของตาก้าน แล้วบางคนเนี่ยที่ไปบอกว่า เป็นหยังกลับบ้านคือบ่ไปยามตาก้าน แพรวพราวคือบ่ไปเบิ่งตาก้าน บ่ไปหาพ่อ ก็คือเพิ่นอาจจะคุยกันแล้ว โทรศัพท์คุยกันแล้ว อาจจะบ่ว่างที่จะมาเจอกันก็ได้ เฮาบ่ได้รู้ในส่วนลึกๆตรงนั้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าบางคนน่ะก็ทำตัวเป็นศาลเตี้ย ตัดสินแค่ภาพที่เห็นว่าบ่ได้ถ่ายรูปกับตาก้าน หรือว่าบ่ได้ไปหาตาก้านแบบนี้เนาะ แล้วก็ลามไปถึงคุณอาของแพรวพราวที่ก่อนหน้านี้เพิ่นได้ออกมาโพสต์เรื่องบ้านเนาะ ล่าสุดก็ได้ไปบอกคุณอา คุณอาเพิ่นก็ได้โพสต์เนาะ เนี่ยพี่น้อง นี่ก็เป็นโพสต์ของคุณอานะคะ เป็นอาของแพรวพราวที่เพิ่นได้โพสต์ว่า ล่าสุดบอกข้อยไปเบิ่งพ่อใหญ่ก้าน บัดนี้สิไปยากหยังนำพ่อใหญ่ก้าน เมียลาวดูแลดี อยู่โรงสีลาวก็ขายได้ มีแต่ข้อยสิไปขอเงินลาว ก็คือลาวบ่ได้เดือดร้อน ตาก้านคือเพิ่นบ่ได้ลำบาก บ่ได้เดือดร้อนอิหยังเลย คือตอนนี้ชีวิตแฮปปี้ มีความสุขดี โรงสีข้าวก็ขายได้ ธุรกิจขายเครื่องสีข้าวก็เฮ็ดไปได้ ก็คือเฮ็ดไปนำลุงเคน ลุงเคนก็คือลูกเขยเนาะ ลูกเขยก็คือแฟนของป้าแจ๋วนั่นล่ะ ลุงเคนน่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดธุรกิจโรงสีข้าวไปกับตาก้าน ซึ่งครอบครัวของตาก้านน่ะก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องอะไรเลย แต่มันจะมีคนบางกลุ่มบางจำพวก ที่ไปเดือดร้อนแทนตาก้านเนาะ แล้วหลายคนก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่เลิกสะระแหน่กันสักที ไม่รู้นะ พวกเนี้ยวุ่นวายกันเรื่องของคนอื่น ต้องกลับไปดูแลครอบครัวของตัวเอง โอ้ย บอกเขาแน่ คุณอา ตาก้านอยู่ดีมีแฮง เมียลาวก็เฮ็ดกับข้าวให้กินแต่ละมื้อ มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งลาวดอก บ่ต้องไปเบิ่งลาวดอก มันเบิ่งครอบครัวของตัวเองให้มันรอดก่อน ก็คือชีวิตตาก้านน่ะ ตอนเนี้ยก็คือเพิ่นมีความสุข เพิ่นแฮปปี้กับการใช้ชีวิตแบบนี้ดีพี่น้อง บ่จำเป็นต้องว่าลูกต้องไปหาตลอดเวลา คือลูกไปหรือบ่ไป ตาก้านก็มีความสุขดี แพรวพราวอาจจะไปหาก็ได้ แต่เพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปลงเฟซแบบเนี้ย มันก็เลยบ่มีใครรู้ว่าแพรวพราวเนี่ยไปหาตาก้านหรือเปล่า แต่บางคนก็ไปทึกทักว่าอันแพรวพราวเนี่ยบ่ห่วงตาก้าน บ่ไปเบิ่ง บ่ไปดูแล บ่ไปแยงตาก้าน คือตาก้านลาวบ่แม่นอันคนที่ซ่อยเหลือตัวเองบ่ได้เนาะพี่น้อง ตาก้านลาวยังมีสติสัมปชัญญะเนาะ พ่อของแพรวพราวเนี่ยยังมีร่างกายครบ 32 และเพิ่นก็ยังมีการมีงานทำ มีธุรกิจขายโรงสีข้าวของเพิ่นที่ทำออกมาเท่าไหร่ก็ขายไม่พอเนาะ เห็นก่อนหน้านี้ก็เคยเห็นป้าแจ๋วโพสต์อยู่ว่าตาก้านเนี่ยมีธุรกิจขายโรงสีข้าว ผู้ใดสั่งก็สามารถส่งได้ทั่วประเทศ แต่เราไม่จำเป็นที่ว่าเฮาต้องเจอกันตลอดเวลาก็ได้ เฮาเป็นพ่อลูกกันจริงๆ ก็จริง แต่ว่าบางทีแต่ต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเอง เพราะต่างคนก็ต่างเติบโตแล้ว แพรวพราวก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปทำ ตาก้านก็มีภาระหน้าที่ที่จะต้องไปทำเนาะ และอีกอย่างตาก้านเนี่ยก็อยู่สุขสบายดี ลูกสาวก็ดูแลบ่ขาดบ่ห่างอยู่แล้ว ถ้ามีเรื่องราวอีหยังก็โทรหาแพรวพราว แพรวพราวก็พร้อมซัพพอร์ตทุกเรื่องทุกราว แต่บางคนเนี่ยก็ชอบตีตนไปก่อนใคร หรือชอบเดือดร้อนไปมากกว่าคนในครอบครัวพี่น้อง อันการที่เฮาสิไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตครอบครัวคนอื่น บางทีมันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเป็นครอบครัวของเขา เขาก็ตัดสินกันเองว่าจะอยู่กันแบบไหน หรือจะทำอะไรกันเนาะพี่น้องเนาะ บางทีเนี่ยอาจที่การที่เราไปยุ่งกับเขามากๆ อ่ะ จิตเฮาป่วยหรือเปล่าพี่น้อง เฮาต้องคิดว่า หรือจิตเราป่วยหรือเปล่า ที่เราไปเอาสิ่ง ครอบครัวของคนอื่น เรื่องส่วนตัวของคนอื่น มาผสมปนเป แล้วเกิดการเป็นด่าทอ คอมเมนต์บูลลี่ คอมเมนต์เสียดสี คอมเมนต์ให้อีกฝ่ายสูญเสียความมั่นใจ นั่นมันแสดงถึงปมในใจของเฮาหรือเปล่าว่า ก่อนหน้านี้เฮาเกิดมาในชีวิตเฮาบ่มีความสุขจริงๆ หรือเปล่า แต่น้อยๆ พ่อแม่บ่ฮักเฮาหรือเปล่า หรือว่าเฮาได้รับความรักบ่เต็มที่ เฮาเลยต้องการความรักจากคนอื่น ซึ่งคุณอาก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วเนาะ คุณอาของแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ตาก้านเนี่ย ลาวอยู่กับเมียลาวอยู่บ้าน ลาวอยู่สุขสำบายดี เมียลาวก็เฮ็ดกับข้าวให้กินซุมื้อ มีคนดูแลปรนนิบัติอย่างดี ธุรกิจก็ไปได้ดี มีเงินใช้บ่ขาดมือพี่น้อง ถ้าสิให้ไปยามก็คือสิมีแต่คุณอาก็สิไปขอเงินตาก้านนั่นล่ะใช้พู้นล่ะพี่น้อง ก็คือชีวิตครอบครัวเพิ่นเนี่ยบ่ได้เดือดร้อนพี่น้อง แต่ว่าคนที่เดือดร้อนกลับเป็นชาวเน็ต เป็นเกรียนคีย์บอร์ดที่ต้องการยุยงปลุกปั่นให้เขาทะเลาะกันพี่น้อง เพราะถ้าเขาทะเลาะกันเจ้าของเห็นแล้วเจ้าของจะมีความสุข แต่บัดนี้เขาบ่ทะเลาะกัน พอเขาบ่ทะเลาะกันกลับกลายเป็นว่าเจ้าของนี่เฮ็ดหยังบ่ได้ กลับกลายเป็นว่าโมโห งุนงง คิดวิตกกังวล แล้วก็ย้ำคิดย้ำทำอยู่แบบนั้น เพราะอยากให้เขาทะเลาะกันตามที่ตัวเองตั้งใจพี่น้อง แต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ จริงๆ เนี่ย ชีวิตของเรานะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นมากมาย หรือว่าดูเพื่อติดตาม แต่เราต้องปล่อยผ่าน เพราะมันบ่แม่นครอบครัวเฮาพี่น้อง มันเป็นครอบครัวของแพรวพราวแสงทอง ซึ่งเพิ่นก็ดูแลพ่อของเพิ่นน่ะดีอยู่แล้ว บ่จำเป็นว่า กลับบ้านคือบ่ไปหาไปยามพ่อ ก็คือเพิ่นอาจสิพ้อกันก็ได้พี่น้อง แต่เพิ่นบ่ได้ถ่ายรูปลงเฟซ เรื่องทุกเรื่องไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงโซเชียลหมดทุกเรื่องก็ได้ แต่รู้ว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ก็พอแค่นั้น เพิ่นก็อาจจะคิดแบบนี้เนาะ แล้วตาก้านก็ตอนนี้เพิ่นก็แฮปปี้ดี เพิ่นก็ดีใจที่ลูกสาวเพิ่นก็มีคนเข้ามาดูแล การงานก็ไปได้ดี เพิ่นก็แฮปปี้กับตรงนี้ สรุปว่าครอบครัวเพิ่นฮักกันดีเนาะพี่น้อง อันที่เป็นป่วงอยู่นี่ก็สิแม่นอันศาลเตี้ยเกรียนคีย์บอร์ดชาวเน็ตนี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะ สาวบัวแบ้ก็ขอเอาเรื่องราวของแพรวพราวแสงทองมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ เดี๋ยวมีหยังอัปเดตก็สิมาอัปเดตอีก มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ